บ้านหลังนี้มีสิ่งที่เรามองไม่เห็นอาศัยอยู่ไหมครับ ก็มีความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเหมือนบ้านหลังนี้มันไม่มีคนอยู่วังเวงเงาเงาไงไม่รู้ว่าผมรู้สึกอย่างนั้นนะ
มันมีปัญหาเรื่องของการใช้จ่ายไหม
มีอยู่มันมีแบบมากระปิดกระปอยอ่ะเวลาเรามีรายได้เข้ามาแบบเหมือนเราได้มาแบบโบนัสอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีออกสักอย่างหนึ่ง
สำหรับคอนเซปต์รายการของเรานะครับเราก็จะดูตั้งแต่หน้าบ้านยันเจ้าของบ้านหน้าบ้านที่เราเข้าไปบ้านเลขที่ประตูหน้าต่างที่หลับที่นอนบันไดห้องพระห้องนอน เราจะช่วยแก้ปัญหาทั้งหมดผมไม่ได้แก้ปัญหาคนเดียวในทางผมช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการวางให้มันถูกต้องผมมี interior ผมมีคนที่เขียนแบบคุณจะทำอย่าให้มันแตกออกจากนี้แล้วกันรับรองได้ว่าฮวงจุ้ยดีอยู่ดีเงินดีมีเงินผ่อนบ้าน